เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาที่สำนักงานการเลือกตั้งศูนย์ราชการอาคารบี นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง และนายทะเบียนพรรคการเมือง เพื่อขอให้ตรวจสอบและวินิจฉัย กรณีนายเศรษฐาและพรรคเพื่อไทย แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปจำนวน 54 ล้านคน คนละ 10,000 บาท เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ลงคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทย และผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย โดยไม่บอกความจริงให้หมด เป็นการดำเนินการที่เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายหลายฉบับหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้เนื่องจากการหาเสียง การแจกเงินดิจิทัลดังกล่าว มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ว่าจะมีผลกระทบต่อวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างมาก ซึ่งอาจขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ 2561 และพรบวิธีการงบประมาณ 2561 หรือไม่ อีกทั้งการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้น จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล 2561 ประกอบพรก.แก้ไขเพิ่มเติม ประมวลรัชดากรฉบับที่ 19 2561 โดยเคร่งครัด โดยจะต้องหักภาษีณที่จ่าย 15% ซึ่งเงินจะเหลือถึงประชาชนจริงๆเพียง 8,500 บาท เมื่อสิ้นปีภาษีต้องแจ้งเป็นรายรับต่อสรรพากร รวมทั้งร้านค้าที่รับเงินดิจิทัลด้วย การบอกความจริงไม่หมดเป็นการหลอกลวงจูงใจให้เข้าใจผิด ตามมาตรา 73 ในวงเล็บ 5 ของพรบเลือกตั้ง 2561 หรือไม่ แต่ที่สำคัญกรณีดังกล่าว อาจสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นได้ เนื่องจากนายเศรษฐาเคยเป็นผู้ก่อตั้ง หรือผู้บริหารธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล หรือโทเค็นดิจิทัล เพื่อการลงทุน ก่อนที่จะโอนหุ้นทั้งหมดให้กับลูกสาว และลาออกจากผู้บริหารในบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนทุกตำแหน่ง เพื่อมาลงการเมือง นอกจากนั้นการหาเสียงแจกเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทย กกต.ต้องเปิดเผยข้อมูลให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนทราบ ถึงคำอธิบายของพรรคเพื่อไทยที่รายงานมายังกกต.ด้วยว่า 1. วงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการมาจากแหล่งใด 2. ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย 3. ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย เพราะหากไม่สามารถชี้แจงได้ก็อาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา 73 ในวงเล็บ 1 และวงเล็บ 5 แห่งพรบเลือกตั้ง 2561 ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป
ปฏิเสธนะครับว่าเป็นนโยบายพรรคนะฮะ แต่มันไม่ใช่เรื่องแค่สัญญาว่าจะให้ไง แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของ การหลอกลวงนะฮะหรือจูงใจให้เข้าใจในคะแนนนิยมที่ผิดไป เพราะเขาไม่ได้บอกข้อความจริงทั้งหมดนะครับและบางอย่างมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกันด้วย นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่กกต.จะต้อง ไปตรวจสอบและดูข้อมูลแล้วเอามาวินิจฉัย เป็นไปตามคำร้องของผมหรือไม่เพราะว่าผมเขียนเมื่อคืน12หน้ากระดาษเต็มๆนะครับพร้อมด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งข้อกฎหมายนะครับพระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องมายื่นให้กกต.จะได้ไม่ต้องไปสืบหาหรือ ไปใช้เวลามากเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจำเป็นเรื่องด่วนที่กกต.ต้องให้คำตอบนะครับรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องอธิบายชี้แจงมายังกกต.โดยด่วนนะตามมาตรา 57 ว่าเม็ดเงินที่จะนำมาใช้เนี่ยเอามาจากแหล่งใดนะครับแล้วก็ เอานโยบายนี้ไปใช้จะก่อให้เกิดผลกระทบผลดีผลบวกผลลบต่อสังคมอย่างไร
แล้วมองว่าประโยชน์ทับซ้อนนี่มันคือจะมีเรื่องอะไรบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่าก่อนที่เขาจะ ทิ้งธุรกิจเขามาทำงานทางการเมืองเนี่ยเขามีธุรกิจดิจิทัลเขามีธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้ว และธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมัน fail ตอนนี้ ฉะนั้นพอเขามากระตุ้นการใช้จ่ายเงินดิจิทัล มันก็ทำให้ธุรกิจดิจิทัลเนี่ยเริ่มที่จะมีความหวัง และทำให้หุ้นต่างๆเหล่านี้มันทะยานขึ้น เข้าใจไหมครับ ธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผ่านมาเนี่ย ล้มเหลว นะฮะ ในต่างประเทศเองก็ล้มเหลวล้มละลายกันซะหมดมันก็กระทบถึงธุรกิจดิจิทัลในประเทศไทยด้วย งั้นการที่คุณเศรษฐามากระตุ้นพรรคเพื่อไทยมากระตุ้น นะธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย หลายคนอาจจะยึดโยงหรือเชื่อมโยงไปว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตัวเองหรือไม่เพราะว่าในพระราชกำหนด การประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย ปี 61 นั่นนะครับมาตรา 44 เขาระบุไว้ชัดเจนว่า ห้ามบุคคลวงใน หรือพวกบุคคลที่มีข้อมูล insider เนี่ย ดำเนินการนะครับคุณเศรษฐาแม้ว่าจะโอนหุ้นเนี่ยกับลูกสาวไปแล้วแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันไง แน่นอนเขารู้ข้อมูล insider กันอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความผิดทางกฎหมายนะครับมีกฎหมาย บัญญัติอยู่เป็นความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา งั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องแค่ สัญญาว่าจะให้อย่างที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของกกต.ที่ต้องวินิจฉัย ตามมาตรา 57 ของพรบเลือกตั้งด้วยนะครับว่าการแจกเงินดังกล่าวเนี่ยซึ่งต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลเนี่ย ที่มาของแหล่งเงินมาจากไหนเอามาใช้แล้วเนี่ยก่อให้เกิดผลประโยชน์หรือผลกระทบใดๆต่อสังคมต่อเศรษฐกิจของประเทศจะผิดต่อพรบวินัยการเงินการคลังปี 61 หรือไม่ ผิดต่อพรบ วิธีงบประมาณปี 61 หรือไม่นั้นเป็นภาระหน้าที่ที่กกต.ต้องดำเนินการหากกกต.วินิจฉัยว่าอาจจะเข้าข่ายนะครับ ก็ต้องแจ้งไปยังคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองตามมาตรา 22 ของพรบพรรคการเมือง ว่าให้หยุดดำเนินการเรื่องดังกล่าวเสีย แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้อง นี่เป็นบทบาทและภารกิจของกกต.นะครับและนายทะเบียนพรรคการเมืองที่จะต้องดำเนินการ ไม่ใช่ว่าพอตัวเองวินิจฉัยว่าไม่เข้าข่ายมาตรา 73 อนุมาตรา 1 แล้วก็จบงั้นในวันนี้เนี่ยผมจึงต้องมาร้องให้กกต.ได้ดำเนินการตามกฎหมายวินิจฉัยให้ตรงไปตรงมา ถ้าผิดก็ว่าเป็นตามผิดถ้าไม่ผิดก็ว่ากันไปตามไม่ผิด นะครับแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายอย่าลืมนะครับว่าในกฎหมายกำหนดให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการรวมทั้งผู้อำนวยการ จัดการเลือกตั้ง เป็นนะครับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญานั้นถ้าท่านทำผิดอาจจะถูกลงโทษอาจจะถูกฟ้องร้องอาจจะถูกดำเนินคดีได้ด้วย